แล้วโอ้ยแล้วพี่ดีตั้งเช้าก็แกล้งน้องนายไงว่าแบ่บดูสิเนี่ยเก้าชิงเฉินนายดูนายดูสิน้องนายรออยู่ข้างบนไงไม่เห็นไม่เห็นจริงๆอย่างเงี้ย
ใช เออ ๆๆใช่ กรี๊ดไปน่ารักมากเออ
บอกไม่เห็นไม่เห็นอย่างเงี้ยบอกข้านปูเต้าอ่ะเจินต้าข้านปูเต้าผู้สิงล่ะอย่างเงี้ยเสียงน้องนายแบบก้องจนฉันคิดว่าแฟนคลับที่ไปตามถ่ายรูปได้ยินนะ
เออ เออ <laughs> อยู่ข้างล่างอะใช่ได้ยินเสียงอะ
ข้านปูเต้าผู้สิงเงี้ยมองไม่เห็นจริงๆอ่ะ
<chuckles> อืม
แล้วก็เขาก็อู้ได้ที่เจ็ดน้องดีใจมากเพราะว่า
อื ม ๆ
ตอนประกาศอันดับสิบสองอ่ะน้องบอกว่าเอ้ยทำไมไม่ใช่ฉันอ่ะว่าฉันมาปุชื่อบอกอ่ะอย่างเงี้ยไม่ใช่ฉันหรออย่างเงี้ยเพราะน้องมั่นใจว่าเต็งได้ที่สิบสอง
ใช่ เออ เออ เออๆ ใช
สรุ่ปน้องได้ที่เจ็ดนะเลขตัวเดียวเลยแฟนคลับสู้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 
อืม ใช
มันคือแบบว่าโค้งสุดท้ายแกแบบว้าวแพทริก
่ โค้งสุด สู้มาก อืม
โอ้สามหนุ่มที่ไปเซตสองเนี่ยสู้ตายไม่มีใครกลัวเลยเปิดผลคะแนนเองใช่ผลคะแนนเองก็อุ้ยไม่กลัวด้วยความไม่กลัวก็เปิดคะแนนเองประกาศอันดับเองดีใจดีใจคนหยุดอยู่บนฟ้านู่นจ้าดูมากเลยอ่ะคือหลิวยี่ซันตะมิกะอยากขึ้นมากไอเออร์ฟราพาริงนั่นนะแต่ว่าคือด้วยความที่แบบว่าเขาแบบสนุกสนานกันไปแล้วหกหกคนแรกอ่ะทำให้พระอาทิตย์มันลงแล้วไงพระอาทิตย์ตกแล้วแสงไม่พออากาศไม่เอื้ออำนวยแล้วก็เลยไม่ได้ขึ้นืแกก็เลยต้องมาประกาศผลกันเองข้างล่าง
อา อา เออ เปิดเองอืม ๆ ใช่ เออ อืม อืม เออ <laughs> อา ๆ อืม อ๋อเลยไม่ได้คืนเหรอ? เออ อ ม อาเออ
อินดูนะเดี๋ยวเราต้องแบบว่ามี
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวไปเล่นกันเอง
ไปเล่นกันเอง ไปเล่นกันเองแน่
อืม
พีดีเติ้งเชาก็เลยเออลงมาประกาศข้างล่างอันดับหนึ่งลิวยี
อา เย
โอ้แน่น้อนเอ้ยอันนี้แบบมั่นคงมากเขาบอกเลย่ว่าเขาจะทำลายคำสาป
มาครองตำแหน่งแล้ว ใช ใชๆ
ทำลาย่คำสาป center เพลงธีม
ใช่ ฉันว่าฉันว่าน้องได้เดย์ที่เซนเตอร์
ฉันว่าได้ น้องอืมอุ้ย
อืม
เดี๋ยวนี้ยิ่งหล่อขึ้นเรื่อยๆเลยอ่ะจะบ้า
ใช่ๆ น่ารัก ๆ จริง
เพื่อนซีน้องนายเลยช่วงนี้ฉันรอดูเขาในซูเปอร์โนวาเลยนะจ๊ะปัก่หมุดเลยจ้ะ
ๆใช อืม
ว่าเขาต้องไปแสดงเขาเรียกว่าอะไรศิลปะป้องกันตัวแบบจีนเหรออะไรแบบนั้น
เออ อ๋อใช่ๆ ๆ ๆ
อันดับสองซานตา
โอ้ อันนี้ก็อันดับมั่นคง
เขาบอกว่าเขาอยากจะขึ้นไปยืนที่หนึ่งแล้วนะ
มั่นค งๆ เออ
อืม พูดความสามารถได้ทุกคนอันดับสามมิกา
เย้อา
อื
มิกะก็ขึ้นมาแล้ว
ม
ขึ้นมาแล้วอา
คืนคืนแล้วอุ้ยหล่อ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 ทำยังไงดียิ่งอยู่ยิ่งหล่อ
อ๋อ อืม
แม่มิกะบอกว่ามิกะผอมลงสิบโล
สิบโล <chuckles>
ฉันสำเนียกในในตัวเองเลยว่า
แม่ฉันบอกว่าฉันน้ำหนักขึ้น
ฉันกินอะไร
สิบ โล <chuckles>
ฉันน้ำหนักขึ้นสิบโลใช่อุ้ยมิกะหล่อหล่อมากเลยอ่ะอุ้ยหล่อทุกตรงเลยทำยังไงดีจะบ้าตายอันดับสี่ลิกกี้มาลู
อาต่อ <chuckles> โอ้ ริกิมาโร
ก
อา
อันดับห้าแพทริกยินห้ายีอันดับหกแคลนโอ้
เย้ เคเลนก็ขึ้นมา
อันดับสูง
ใช
ใช่แคล่นดีใจมาก
จากอยู่เออ ใช่ ๆ
น้องโตในรายการจริงๆนะฉันรู้สึกว่าตอนแรก
ใช่ น่ารักมากเดี๋ยวนี้หล่อมากเลย
น้องเออเนาะแล้วใช่เดี๋ยวนี้หล่อขึ้นมากอันดับเจ็ดน้องนาย
อา
เก้าชิงช
โอ้ยที่สุดที่สุดที่สุด
ขึ้นได้อีกนะคุณพี่ขึ้นได้อีกขึ้นได้อีก
อ่า
ว้าวน้องคนไทยสองคนนะ
เอ้ย
เหินปังเหินปังเหินปังเหินลี่ไฮอะแฟนคลับเก่งมากแฟนคลับเก่งมาก
ฉันรอเลยใช่ โค้งสุดท้ายแล้วนะไปช่วยกัน
แฟนคลับสู้ๆนะบ้านเบสทุกบ้านเลยนะตอนนี้เนี่ย
ไปช่วยไปดูเลย ใช่
ทั้งบ้านน้องนายทั้งบ้านแพทริกมี challenge อะไรมีกิจกรรมแคมเป่ญอะไรนะ
ใช active ทุกวันทุกเวลา
บอกบอกเรามาได้เลยเราเบสออสการ์ติดต่อน้ำตาลทีฉันชอบออสการ์ฉันชอบออสการ์ออสการ์ออสการ์ตกไปสิบเจ็ดอ่ะ
บ้าน อื ม โอ
ใจนี้หายวาบเลยหายวาบเลย
้ย น้องเครียดเลยน่ารู้เลยอ่ะ
มาอันดับแปดโจ๊กเคย
เย
น้องบอกว่าเนี่ยน้องได้สัมผัสกับรสชาติของ
้
รายการ Survivor เลย
การสวิง <chuckles> ใช่
ในการสวิงคืออันดับหนึ่งแล้วก็มาที่อันดับแปดเอาแฟนคลับสู้ๆนะน้องต้องได้เดบิวต์ไปด้วยกันนะ
ใช่ใช่ อ๋อ ใช่ใช่
นะพี่คนดื้อแล้วก็น้องคนดื้อน้องนายก็ต้องได้เดบิวต์กับหลิวอยู่นะเขาสนิทกันมากใช่
โอ้โห เนาะ จะเป็นวงที่น่าดูมากเลยอ่ะ
แน่นอนน่าดูแน่นอนเพราะอันดับเก้าลิ้นโม
โอ้
อุ้ยฉันชอบ
ลูกชายอีกคนหนึ่งชอบมาก
เออนาน นานวันไปยิ่งชอบหลินโมขึ้นเรื่อยๆเลยอ่ะยิ่งแบบเดี๋ยวนี้นี่คือแบบขายขำเวอร์
ใช่ <chuckles> ใช่ยิ่งอยู่กับฟูพี่เน่นะ
ขายขำมาก ฉันอันดับสิบอันนี้เราอะไรผู้หญิงละผู้หญิงละเลอเล
อ่ะ เออ หยุดโหวตนะคะทุกคนหยุดโหวตนะคะ
หยุดโหวตหยุดโหวต stop ทิ้งล่ะทิ้งล่ะอ๋อตัวล่ะทิ้งล่ะทิ้งล่ะให้น้องเขาได้ทำในสิ่งที่เขาชอบอันดับสิบเอ็ดจางเจียหยวน
ให้น้องกลับบ้านนะคะ ค่ะ อะไร ใช่ค่ะ โอ้ ย สิบเอ็ดเลยเหรอ
สิบเอ็ดอ่ะใช่ใช่ฉันชอบเขานะแก
โอ้ ยน้องก็ได้เดย์เหมือนกันนะจางเจหยวนนี่น่ารักมากอ่ะ
อ๋อฉันลำบากใจมากเลยว่ะลำบากใจฉันทำไงดีหายใจไม่ออกอันดับสิบสองป๋อหยวน
อุ้ยทำไมอ่ะ โอ้ ยปอหยวน
ฉันฉันจะสลับตำแหน่งตรงไหนดีฉันอยากให้ปอหยวนก็ได้เดย์อ่ะแฟนคลับปอหยวนบ้านแฟนคลับปอหยวนติดต่อที่ค่ะอยาก
สิบเออ ใช่ปอหยวนน่ะ
donate ด้วย ฉันอยากให้เขาได้เดย์
เออ
อันดับสิบสาม เอ เค หลิวจา
โอ้ยสู้สู้สู้สู
ง อัน้ดับสิบสี่ฮิโรโตะ
อุ้ยสวิงมากเลยอ่ะ
โอ้ซิบิงว่ะอันดับสิบห้าการหวังซิ
โอ้
ง
ยเอาใจช่วยนะ
อย่าชะล่าใจ
ใช่
อย่าชะล่าใจเพราะตอนนี้
อย่าลืมเออ
จิงหลงสู้ตายให้การเหวี่ยงซิ่งแล้วนะจ๊ะ
ใช่ เขาจะซื้อนมทั้งหนึ่งคันรถเลยนะคะทุกคน
ใช่อาฉันว่าเขาทำอุ๊ยล่าสุดนะเออฉันมี
<clears throat>
happy มากฉันเห็นแฟนคลับป๋อหยวน
อ่า
นั่งอยู่ท่ามกลางกองนมเสี่ยวหมานยาวอ่ะ
เออ
เยอะมากเป็นแฟนคลับป๋อหยวนกำลังฮึดแล้วตอนนี้นี่คือแบบว่าเสี่ยวหมานยาว
อุ้ย ใช่
<coughs> ฮึบแล้วฮึบแล้ว
ใช่อย่าลืมว่าโค้งสุดท้ายทุกอย่างกลายเป็นศูนย์นะแล้วก็เริ่มใหม่ทั้งหมดนะ
ใช่เริ่มใหม่ โอ้ฉันตื่นเต้นอ่ะเหมือนแข่งเองเลยอ่ะ
โอ้ ยยี่สิบห้าคน
อันดับสิบหกจางซิงเทอ
โอ้ย
ร์
เสียงดีมาก
อันดับสิบเจ็ดออสกา
โอ้ยออสการ์เอาใจช่วยอ่ะเพราะว่า
ร์ อยากให้เขาได้เดย์อ่ะ กี่คนเนี่ยฉันถ่ายดูก่อน
จริงๆออสการ์เนี่ยตอนเขาอยู่ในรายการเขาดูแลเด็กๆต่างชาติดีทุกคนเลยเพราะว่าเขาคอย
ใช่แกเขาน่ารักนะ
เขาคอย take care คอยดูแลแพทกับนายตลอดเลยอ่ะอื
เขาน่ารักทุกตรงเลยอ่ะฉันแพ้เขาทุกทางเลยอ่ะ
ม เขาจะคอยพูดคอยอะไรอ๋อ
แฟนคลับ บ้านเบสติดต่อหนูทีนี่น้องชาย
ใช่ไหม ใครไลควาลินโอ
ไลควันลินนะจ๊ะ
้
วันนาวาอะไรนะ
ย
beautiful beautiful
เออ
ไปต่อ
อืม
อันดับสิบแปดเชไป
โอ้
เขาบอกว่านี่แบบว่าเป็น
ช่วยเหมือนกัน
เป็นพรหมลิขิตเป็นโชคชะตาของเขาเลยเพราะว่าไปก็แบบว่าไป
สิบแปดอ่า
สิบแปดไงใช่ไหมเออก็ได้เหมือนกัน
<laughs> อ่า
อ่าไม่พูดไม่ได้นะที่สิบเก้าอู้วีฮั
โอ้
งฮังฮัง
ยหอ
เราจะเรียกสล็อตน้อยของแม่ไม่ได้แล้วว่าเดี๋ยวนี้เขาแบบเขาเป็นเขาโตเป็นหนุ่มแล้วว่า
ไม่ แรปเปอร์แล้วนะ
เขาดูเป็นแรปเปอร์ฉันชอบตอนที่เขาผมเทาที่สุด
เออ ใช่ใช่น่ารักมากตอนนี้ทำเป็นผม
กลับไปดู ผมดำแล้ว
ดำแล้ว
กลับไปดูข้าก็เป็นสตรีเช่นนี้เช่นนี้ กลับไปดูข้าก็เป็นสตรีเช่นนี้อีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะ
อ่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวได้เป็นพระเอกแน่นอนนะรอเลย
นะรัศมีมาแล้วนะ
อ่า ได้อยู่ใน stage ถ่ายทอดสดก็โอเคละแล้วก็เดี๋ยวก็เป็นพระเอกติดตามต่อไป
เจ๋งๆ ต้องต้องฉันจะติดตามผลงานน้องแกน้องอาจจะพุ่งขึ้นมาได้ได้เดย์ก็ได้
อืม น้องสนิทกับแพทริกมากด้วยหลังๆเนี่ยเออคอยอยู่กับแพทดูแลกันตลอดเลย
จ้าน่ารักน่ารักมากเลยอุ้ยเหิง อู้น่ารักมากเลยอ่ะและอันดับที่ยี่สิบจางซินยาว
เย้ โอ้ยใช
อุ้ยชอบ่อุ้ยชอ่บฉันมองเห็นเขาชัดมากเลย
ใช อืม
เออนอกจากหนิงจิ้งที่มองเห็นน้องท่านก็มองเห็นนะค่ะตาเจียฮาวหวาเจียวตาน
น่ารักมาก ใช น่ารักน่ารัก เขาจะดูไหม
ก็ไม่แน่หรือเปล่าไม่แน่หรือเปล่า
<laughs> อ่าน่ารักมากอืม
จางซินเหยาว่าว่าเรื่องซือหนีว่าขั้นเต้านี้ล่ะ
อืม <laughs> อ่ะ
เหมือนแบบว่าส่งจดหมายตกอุ๊ยฉันชอบมากเลยแล้วฉันก็ชอบ
อ่า
ชีวิตของเขามากเลยเขาเป็นฮีโร่ตัวจริงเขาเท่เขาเจ๋งสุดยอด
อ่า ใช่ ปลูกบ้านให้ครอบครัวด้วย
เหินปังล่ะ
ทำงานเก่งมากเลยเก่งมาก
นี่ฮาวว่าเจียวตาน <laughs> ยี่สิบเอ็ดฟู่ซื่อเชาลุ้นมากแก
เนี่ย ลุ้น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 
ล่าสุด
โอ้
ฉันอัปเดต
ย
อัปเดตอันนี้ละกันสถานการณ์ล่าสุดว่าตอนนี้เนี่ยนกฮูกของน้องสกปรกมากแล้ว
อ๋อสองตัว
อาบน้ำให้น้องด้วยแกแปลว่าแปลว่าแบบน้องเล่นจริงจังอะเวลาอยู่ในบ้านอะไรเงี้ย
อ๋อ ใช่ใช่ใช
น้องเล่นจริงจังวันนี้น่กนกฮูกดำมากอาจารย์นกฮูกดำมากรู้สึกว่าขนร่วงด้วยใช่ใช่อู้ฟูสู่ชาวลูก
<laughs> มีสองตัวป่ะ
ใช่ไหม
มีจางเจหยวนกับฟู่ซือเชา
ของ เออฟูสู่ชาวสีขาวแก
<laughs>
หนูอาบน้ำให้เขาด้วยลูกจ้า
เอออืม
อันดับยี่สิบสองเรินอินเพิ
โอ
ง้
ยก็เอาใจช่วยเลย
อุ้ย ใจหายวาบเลยอะแก
ใช่
Galaxy Band Galaxy Boy ของฉันนะเรินอินเผิงเวลาอยู่กับกีตาร์นี่คือบอกเลยว่าหล่อหล่อแบบตุยไปเบยนะคะ
อื ม ใช่ แล้วก็
เวลาหนุ่มๆ Galaxy อยู่กับเครื่องดนตรีของเขานะเออเออตุยไปเบย
ใช่ ที่สุดหล่อมาก
ที่สุด อันดับยี่สิบสามยูเกิ้งเย็
โอ้ยอันนี้ก็
น อยากเขาได้เดย์อะทำไงดีล่ะ
รักทุกคนเลยอะทำไงดีอะแบ่งเป็นสองวงได้ไหมเนี่ย
คือตอนนี้ฉันชอบเกินสิบเอ็ดคนไง
วงละสิบสองคนครึ่ง
ครึ่งไม่ได้ไงไม่ได้ไงไม่ได้ไงอันดับที่ยี่สิบสี่อามู
อ่า
อามูไม่ได้ขึ้น Hot Search แต่น้องได้ขึ้นนะอะน้องสวยมากอันดับที่ยี่สิบห้าหูเย่เทา
อามู ใช่ใช่น้องสวยมาก อ่าโอ้ยไอโอ
หูเย่เทาได้ ต่อผมแล้วนะ
เหรอ
น้องต่อผมแล้วนี่น้องยิ้มมีความสุขแกอะไรก็ได้นะที่เขาทำแล้วเขามีความสุขนะเราโอเคหมดเลยแหละอื่
อ่า ใช
มหูเย่เทาสู้ๆจะรอดูผลงานต่อไป
อืม
เพราะอันดับต่อจากหูเย่เทาเป็นจริงหลง
ก็คือ
จริงหล ง
ต้องกลับบ้าน ไม่เป็นไรตอนนี้เป็นแฟนคลับตัวยงของการหวังซิ่งไปแล้ว
และฉันก็เป็นแฟนคลับตัวยงของจิงหลงอีกที
เออ นั่นแหละ
เออไม่เป็นไรรอดู stage
อ่ะเดี๋ยวได้มาเดี๋ยวได้มาอยู่นะใช่
มาเขาไปสนามบินแล้ว
ใช่ เดี๋ยวก็ได้เจออยู่
เดี๋ยวต้องมีค่ายใหญ่ๆเซ็นสัญญาและได้ขึ้น
อ๋อ
stage ใหญ่ฉันจะรอติดตามผลงานอุ๊ยเด็กเด็กๆน้องๆเด็กฝึกทั้งหลายนี่นะที่ออกจากบ้านไปอ่ะโอ้ปังนะจ๊ะเมื่อวานจาง่เถิงไลฟ์สด
อืม ใช อ๋อ
คนดูอย่างเยอะคนดูเยอะมาก
แค่นั่งเฉยๆอ่ะก็หล่อแล้วอ่ะ
แล้วร้องเพลงให้ฟัง
อ๋ อ
อุ๊ยเพลินมากเมื่อวานเด็กๆเนี่ยที่ออกจากออกจากรายการไปจบการศึก่ษาเขาแล้วจบการศึกษาแล้วนะ
ใช อ่ะมีใครบ้างที่จบการศึกษาไปแล้วบ้าง
จริงเหรอ
เออจริงเหรอยี่สิบหก
น้ำตาไหลเลยจ้ะ หันเจี้ยงโอ้ย
โอ ยหานเจียง
ขอเมาส์นิดนึงไม่เกี่ยวกับเรื่อ่งอะไรเลยเวลาที่เด็กฝึกออกจากรายการไปแล้วแล้วไปอยู่ที่สนามบินน่ะภาพที่สนามบินน้องๆที่เป็น
ใช เออ
Airport Look อะหล่อมาก
ทำไมหล่อขนาดนั้นน่ะ
หันเจียงน่ารักมาก
ใช่
มันเป็นอย่างไรนะพอออกจากรายการแล้วก็ใส่เสื้อผ้าของตัวเองแต่งหน้าทำผมสไตล์ตัวเองเงี้ยโอ้โห
เออ เออ เท่อะหานเจียงน่ารักมากอ่ะอืม
หล่อมาก น่ารักมากและต่อมาเซียวซิงหยางน้องสาวเซียวซิงหยางแฟนคลับน้องนายนะจ๊ะน่ารักอะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเราดูผลงานนะ
อื ม ใช่ อ่า อ่า อ่า
ต่อมาอู้ไฮอู้ไฮเต้นเก่งมากแก้
โอ เสียดายเสียดายหล่อด้วยหล่อมากเป็นพระเอกเถอะ
เสียดายเสียดายมาก ใช่ ยิ่งอยู่ยิ่งหล่อขึ้นเรื่อยๆนะต่อมาเฮ้ยฟันกลับบ้านภายใต้คำว่าไม่เป็นไรมีน้ำตาซ่อนอยู่เสมอไม่เป็นไรไม่เป็นไรจริงๆอินดูแกเขาน่ารักมากเลยเขาเป็นคนที่เอาหมอนให้ครูพี่เน่ด้วยนะ
อืม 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 ใช
อื่
คอยดูแลอะ
มโอ้ คนต่อไปเออไม่เป็นไรเว้ยจือเย
โอ่
ฉันชอบอ่ะชอบเพื่อนโทนี่และ
ยค่ะ อืม
จางเถิงอย่างที่บอกว่าจางเถิงไลฟ์สดคนดูเยอะมากร้องเพ่ลงฝนด้วย
จางเถิ ง ใช ใช
อืม่อู้ร้องเพอมากแกเอ้ยและ
เอา
ร้องยาว้
โอ อันนี้ก็โดดเด่นใช
แกเขาเขาโดดเด่นนะ เขาน่ารักมากเลยอ่ะโอ้ตอนนี้เขาเริ่มที่จะสนิทกับเพื่อนใหม่ๆเยอะขึ้นแล้วด้วยนะแล้วก็ได้กลับบ้านไม่เป็นไรนี่ไปรอไปตามดูได้ในเว็บป๋อของน้องๆที่ออกจากรายการไปเป็นล็อตล็อตล็อตเนี่ย
่ อืม อืมอืมอืม ใช่เขายังอัปเดตอะไรอยู่เยอะแยะเลย
เขานัดกันไปกินข้าวตลอดเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
นี่เป็นเพื่อนกันแล้วเท่ากับเป็นเพื่อนตลอดไป <laughs> อยากเป็นเพื่อนกับพี่ด้วยไหมคะนี่ฮาวะเจ้าตาล
อืม <chuckles> อายุเกินเด็กๆแล้วเธออะอ่ะอ่ะต่อ
你可以叫我姐姐我可以啦我เออ我行啦
อ่าอ่าอ่าอ
โอ้ยอันดับบีบืใจมากเลยเดย์สองวงไม่ได้หรอ
ม อืม
ตอนรายการ The Coming One น่ะเขาให้เดย์ตั้งหลายวง
ใช่ โอ้
ได้เหมือนกันคุณพี
เนาะไม่แน่นะอาจจะมีเซอร์ไพรส์ก็ได้
่ เนาะอื
เอออาจจะมีเซอร์ไพรส์ก็ได้มี
ม
spoil อะไรมาบ้างเนี่ยอยากรู้ spoil บ้างอ่ะ
แจ็คสันจะมาเพราะว่าแจ็คสันมี
ใช่
มีเพลงใหม่
ใช่บงบง
บงบงเกิร์ลสามศูนย์สามใช่มาแน่โอ้ยมากมายไก่กองเยอะไปหมดเลย
ตารางบินออกแล้ว ใช่อันนี้ พระเอกทั้งหลายทั้ง
ใช่ใช่คนดังทั้งนั้นเลยไรซ์
เยอะไปหมด มาอืมทั้งวงหรือเปล่าไม่รู้
มาแน่มาแน่ มาฉันว่ามาทั้งวง
หรออืมอืมใช่ใช่ใช่เพราะน้องน้องจะจบการศึกษาแล้วไงโอ้ย
ต้องรอดู ใช่ บีบใจอีกแล้วบีบใจอีกแล้ว
โอ้ยวันเสาร์นี้ฉันจะทำใจอยู่ได้ไหมเนี่ย
มีทั้งดีใจและเสียใจ
ใช่
ใช่ไหม
ฉันไม่รู้แบบอารมณ์ไหนเลยอ่ะ
ต้องรอดูนะรอดู
อ๋
stage บงบงรอดู
อ
stage RIIZE ทุกคนมี stage ได้หมดเลยไหม ได้ไหม
โอ้ยวันเสาร์
วันนี้ไปก่อนไหม รอวันเสาร์วันนี้วันอะไรอะ่ะ
ใช่ วันนี้วันอะไรเออไม่รู้
ฉันไม่รู้มันรู้คืนเลยอะมันฉัน work from home
เออฉันสั่งแก๊ปยังไม่มาเลยเนี่ยมาหรือยัง
นั่นน่ะสิ
มาหรือยังดูสิ
สายตาสั้นอะเราไปกันก่อนไหม
เอาเหรอ
<laughs> ใช่ฉันมองฉันมองไม่เห็น
ไป
ใช่
ไปกินดีกว่า
นะจะจะไปกิน
สั่งโรตีมาตั้งหลายอัน
<laughs> ได้ด้วยเหรอ บอกบอกก็ได้เหรอว่าเป็นโรตี ฉันรู้แล้วตอนนี้เด็กฝึกชอบมาม่า
เออ
ฉันรู้แล้วฉันจะไปขนมาม่า
ใช่
ฉันจะไปเหมามาม่าไปละ
อ่า
ปิดเลยไป ฉันจะไปเหมามาม่าให้เด็กฝึกเด็กฝึกชอบ
ไป
ไปก่อนแล้วค่ะบาย
ไปเอาโรตีก่อน
เจอกันที่แมคโคร ฉันจะไปเหมามาม่า